ละ ด้านนี้แหละ เนี่ยเท้ามาละ อ๋อเนี่ย รัวไปเด้ <laughs>
รีวิวจัดเต็มกันนะครับผมใช้แป้น ดี หนึ่ง ตะแดนกับหูฟัง เอช หนึ่ง นั่นเอง โอเค เล่นในเกม pubg กินไก่ไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลองเล่น อ่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำยังไงบ้างนะฮะ ก็คือเสียบอยู่นี่ เห็นไหม ต้องใช้ตัวแปลงนะ ถ้าเป็นของ iOS ตามนี้นะ แล้วเผื่อมีคนถามบอกเลยนะฮะ ก็หูฟังตัวนี้มันแยก แยกซ้ายและขวา ทำอะไรก็ได้ยิน เปลี่ยนปืนหรือทุกอย่างได้ยินทุกอย่างทั้งหมดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมีคนถามอีกต้องบอกต่อว่า อันนี้สำหรับ iOS นะ iOS ย้ำ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม แบบเมาส์นะ สามแบบนี้เล่นได้ทั้งหมดนะฮะ โอเคไหม แต่วันนี้ผมรีวิวเป็นตัวนี้ ไม่หรอกคือตอนนี้ผมติดตัวนี้ไปละ <laughs> แสงมันสวยอะ โอเคนะ ก็คือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม เล่นได้หมดของค่าย Flydigi นะครับ หรือค่าย Handjoy ก็เป็นตัวนี้ K3 นะฮะ เล่นได้ สี่ตัวนี้เล่นได้สำหรับ iOS นะครับ Android ไม่ต้องถามทุกตัวเล่นได้หมด โอเคนะ เอามาให้ดู และเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะอัดหน้าจอตรงเนี้ยพร้อมหูฟังให้ได้ยินกันแบบชัดเจนว่าผมได้ยินอะไรบ้าง คุณก็จะได้ยินแบบนั้นตาม โอเคนะฮะ ป่ะ
คนนอนนอนโดน นอนโดน นอน โอ้ โอ้ ด้านหลัง ด้านหลัง โอ้ ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย
Enemies ahead! Help! Help!
เก็บ เก็บ โอ้ เก็บ กินไก่เรียบร้อย แน่ อะไรของมันวะ เดินแต่ข้างนอก มา บูแม่งเลย มา ช่วยแจม เจอละ ไม่ตายให้รู้ไป <laughs> รัวขนาดนี้เอา เดินมาเลยเดินมาเลย อ้าว ไอเราก็รอแม่งก็เสือก <laughs> โดดลงมา อู้ เฮ้ยเฮ้ยคนเดินเฮ้ยคนเดิน ไม่ได้กินหรอก เก็บสิฮะ ใครเดินเอ่ย ได้ยินเสียงคนเดินอะ ไปไหนแล้ววะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง ลัวลัว อยู่แถวนี้แหละ เสร็จ เสียงมันใกล้อ่ะ เอ้า ไปอยู่อะไรในบ้านวะ อู้ ไม่ได้กินหรอก รู้สึกว่ามีคนยิงป่ะวะ ไม่ได้แดกหรอก เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บสอง เฮ้ยใครเดินวะ อยู่แถวไหน